เดือด ทาคุมะ อันคาฮาส โดยล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวมาว่าศึกป้องกันแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ WBA หนแรกของทางทาคุมะ อิโนอุเอะน้องชายของนาโอยะ อิโนอุเอะซุปเปอร์สตาร์นักชกญี่ปุ่นโดยเขาจะขึ้นชกกับทางเจอร์วิน อันคาฮาสซึ่งเป็นอดีตแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ IBF ชาวฟิลิปปินส์ โดยศึกนี้จะมีขึ้นในวันที่ 15 พฤศจิกายนในประเทศญี่ปุ่น สำหรับทาคุมะ อิโนอุเอะเจ้าของสถิติชนะ 18 ครั้งชนะน็อก 4 ครั้งแพ้ 1 ครั้ง โดยไฟต์ล่าสุดของเขา เขาเอาชนะลิบอริโอ โซริสด้วยคะแนนเอกฉันท์ 117-111 118-110 และ 116-112 คว้าเข็มขัดของ WBA รุ่นแบนตัมเวทที่ว่างไปครองได้สำเร็จจากการสละเข็มขัดของพี่ชายของเขานาโอยะ อิโนอุเอะ ส่วนทางเจอร์วิน อันคาฮาสอดีตแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ IBF สถิติการชกชนะ 34 ครั้งชนะน็อก 23 ครั้งแพ้ 3 ครั้งเสมอ 2 ครั้ง โดย 3 ไฟต์ล่าสุดเขาเสียแชมป์โลก IBF พิกัด 115 ปอนด์ให้กับทางเฟอร์นันโด แดเนียล มาร์ติเนสด้วยคะแนนเอกฉันท์และหลังจากนั้นเขาก็รีแมตช์กับทางมาร์ติเนสคราวนี้ก็แพ้คะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์เช่นเคย สำหรับมวยคู่ทาคุมะ อันคาฮาสเดิมทีจะมีขึ้นในรายการเดียวกับพี่ชายของเขานาโอยะ อิโนอุเอะในการชกล้มแชมป์โลกพิกัด 122 ปอนด์กับทางมารอน ทาวาเรสแชมป์โลกพิกัด 122 ปอนด์ของ IBF และ WBA ชาวฟิลิปปินส์ในปลายเดือนธันวาคมนี้นั่นเอง